เดี๋ยวตาฟ้านตาฟ้านเดี๋ยวก็ฟ้านมา
แล้วไม่ดูตั้งคนเดียวออกก็
เอาลุงชี้กลาง ชี้ดีๆนะข้างในมันจะเตะเดี๋ยวทำแบบโบๆมันอยู่ข้างในมันมีตัวอยู่ข้างใน ใช้ความพยายามในการนั่งเปาะ
ตัวเล็กๆโอเมนนะแม่
อ่า
เด็กคนที่ว่ากินหัวปั้น
นั่นเห็นหัว
ไอไอไอ
เลย
เดียว
ไอเนียนเป็นตัวนู่นแล้วไม่ได้แล้วนี่นี่คือเป็นตัวแม่มันแล้วเนี่ยมันจะไปควักเป็นแนน
อืม
นี่คือตัวแม่มัน
อืม
ไอไอเนียนคือเราจะไม่เอาไปกินแต่เดี๋ยวเราเราเก็บออกมาก่อนไอไอเนียนยังกินได้ตัวปลาเนียน ตัวปลาเนียนเราไปกินได้
อืม
แต่ถ้าตัวปลาเนียนเดี๋ยวเราต้องส่งใส่กลับไปเผื่อให้มันมันทำมาใหม่แล้วเราก็มาผ่าอีก
มัน อะไรก็ได้นะ
เออใช่ให้มันไปไปไปวางเสียตัวเท
เนี่ยเวลาจะ
เออให้มาได้จริง มันมาคืออะไรไม่ได้หรอก
อานะปั้น
มาทางเรื่องมาแล้วเลยก็ได้
แต่เตะปากเกี้ยงนี่นะปั้น เออแต่กล้องเส้นนี่ เอาปั้นมากัน
ดุกดิกดุกดิก
ใส่โบๆเดี๋ยวมันจะเตะ
แล้วเอาอากาไม่ฟื้นนั่นแหละค่ะ
อืม
โอเคครับมาเลย จับก้อนใจเลยเลยว่าจะกองชวนนี่
เนี่ย
ยังกินได้นะ ไอเนี้ยถ้าเดี๋ยวเราต้องปล่อยกลับไปไอเนี้ยเราเราเราใส่ในข้างนี้ไว้ก่อน ถ้าเดี๋ยวเราก็ปล่อยกลับไปในเนี้ยเพราะว่าพอเราคุยคุยเม็ดแต่ไม่ใช่เราจะโกยขี้เนี่ยใส่กลับไป
แต่บอกว่าโลแรกก็ว้าวมาเลย
ครับ
เดี๋ยวให้มันให้ให้มันนู่เหลาให้มันทำเหลา
ช่องพัน ไม่
นั่นนั่นเพราะว่านู่ข้างบนนู่นอย่างยาวมันจะเป็นโล่จนไปถึงยอดข้างบนนู่นเลยนี่ในนี่ก็มันเป็นนะพี่โจนะพอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมันเป็นเม็ดเลยเราฟันได้จนถึงข้างหลังเลยเราใช้กัน
อืม เคยเคยเห็นเลยสิเขาทำลวงสร้างคู่ไหม
ไอ้ลูกเขาโทรมาลุงโจไอ้เนียนของเราคือธรรมชาติ
อ๋อ
คือเราไม่ได้ใช้อาหารเลยไงแต่ว่ามันคงคงเผื่อนก่อนคงเอาถ้าคือไปจริงแต่เขาไปบดไปทำซึ่งกระส้มบัวอาหาร
ใช่ ครับ
การกินมันจะไม่เหมือนกันรสชาตินั้น
อ่า
ตัวนี้ไม่ได้นี่มันธรรมชาติมันน้อยว่า
เมื่อ เมื่อหนึ่งกว่าครับ เคยอยากใส่นู่อยากโตเกียว
ไอ้เนี่ยรสชาติมันจะเหลี่ยมว่าเพราะมันเป็นธรรมชาติ
อืมคิดว่าเฮสแต็กอะ
เออแค่แบบนี้
ลุงโอ้ยยังมีแกตั้งหลายตัวเดี๋ยวมันพุ่งลงไม่น่าจ่าย
ข้างในเป็นตัวแม่มันไล่ตัวนี่ใส่ตุ้งไว้เดี๋ยวต่อปล่อยมันกลับ
อืมโทษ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 
ตัวแม่เอาตัวแม่แล้ว
โยนแล้ว
เออแต่เป็นฟักเนี่ยเนาะตัวแม่คลั่นเลยเดี๋ยวต่อปล่อยกลับไอ้มัน เออก้าวควักจะเนาะตัวแล้ว
จะโบ้นาปั้นจากกันว่าตั้งเก็บจากกันโหลแกนั้น
ไม่ตะที่อ่ะ
ตุกลิกตุกลิกตุกลิก
กระดุกกระดิกกระดุกกระ ติ๊กนี่เลย สองร้อยเลย
อยู่เป็นมันว่าแล้วมันว่ามันนอนนะแต่ว่ามันว่ามันนอนไม่ไปได้
กระดิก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  ดูสองร้อยนี่เลยโจ
อืมหลอเอ้ย
ทำไมอ่ะ
แตกแล้ว
ทำดีๆแล้วไม่ต้องรีบ
จ้าบอกว่า ฮัลโหล ได้ยินไหม
มันจะดังกอดกดกดมันครบต้องเราสูง
ครับได้ยินไหม ค่ะ จ้าได้ยินไหม ครับ รับแล้วพูดแล้วกำลังแรงอยู่ ได้ยินไหม ก็ใบใบสมัครที่จะไปนั่นแหละมันมีผู้ดูแลมันเขียนว่าผู้ดูแลมัน เอา ได้เวนตัดก็ไอไอเห็นของไอ้นู้นมันมีอะเหรอของทางหูไอทางหูมันมีเหรอ และทางหูมันมีเหรอพี่ฟ้า ทางหูที่ว่าให้พี่ไรวันไปตรวจแรกอ่าอ่าไอ้ผู้แรกไหนนั่นนะ มันมีมันมีผู้ดูแลอยู่กันแต่ว่าทักเบย ไม่ได้ที่เลย บอกว่าไหม
อืม
เฮ้ย
พูดไปด้วยครับพี่น้องไม่มีสัญญาณ ไม่ต้องไล่รถนะหนูนะไม่มีสัญญาณ
กระดิกกระดิกกระดิก
ออกมา ออกมา
ออกมาออกมาแล้วก็ กระดิกกระดิกกระดิกมันอยู่กระดิก ต้องเล่นเต้นอย่างกลางก่อน มันดังกูกูกูกลางเลย แต่อย่างกว้านมันก็เชี่ยงบ่มบ่มปัดเราเลย ถึงมา ที่ โม วางไว้ก่อน
มาแล้ว
นั่นไง
นั่นแหละเพื่อน นั่นแล้ว
นั่นแหละฟันเสียง เจ้าของมาแล้วเสียงเรานี่มารับเจ้าของมา เจ้าของเอาขวานมาแล้วไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเจ้าของจามพักเดียว แต่แกคุดถุงน้อยเหรอนั่นนึง เห็นอย่างตามาถุงน้อยเลย แต่วันนั้นตันคุดถุงน้อยเหรอตันคุดได้กัน แต่ตันคุดถุงน้อยวันนั้นเหรอได้กัน
เลยจ้าแต่พูดแต่หน้า
อ๋อไป
ควักไปแล้วไม่ลงเรือละพัน
ไม่ลงใจเลยพุทธนี่ ว่ามันไม่ลง
แล้วจ้านั้นมันใครมาแกะควักเอาวันโห
แล้วใครพูดแล้วกันนั้นใครพูดแล้วเราตั้งแต่เดียวเรามีรอยพูดแล้ว
แล้วจ้างควันก่อนก้อนนั้นซึ่งไม่ลง
ไม่ใช่แต่มันเมื่อมีคนแกะควักมันโหก่อนวันนั้นจ้านมาวัน อะไรวะ
ยังไม่เอา
แต่ตอนนี้กี่เตี้ยงนี่เตี้ยงอายุนี่มานี่เลยมามาจ้างมาตรงนี้
ลงเดียวจริงใช่ไหม
โอ้ ปั่นนี่ปั่นพูดแล้ว
เพื่อนอันนั้นเราไม่มาวันนี้นะว่าเพื่อนกินได้ยาก
เดี๋ยวนี้ไม่ควักต่างเป็นแล้วนี่ร้อยมีคนแกะควักแล้วกันมันกลัวมันแกะไปเองได้อะตาปัน
แค่ไปเอง
แต่หนูควักมันอยู่ข้างนอกกระพานเลยอะเวอ
ไม่รู้
แล้วเออแล้วมันมีรอยแกะล่ะ ลงกันเหรอตามมัน ลงไหม น่าจะลงแล้วกันขี้ปะนั้น
ผมลงอะไรแกว่าได้เที่ยง
ยายเป็นลูกหลานเลนนะพี่โจโก
เอาเลย
คนในนาด้วย
เล็กเล็กเลย ไม่นอนเนี่ย
ลงไม่ตึ้งไม่ตีทำพื้น ต้องจ่ายกว้าน
nó khoan không เฮ้ยเขาอะไรจังเหรอวะ
นั่น
ครับ จะกินก็จะว่าร้อย
ไม่ใช่กินเนอะ
มา
ลงกินเลยเดียวติดเจย
เล่นไม่กินแต่ว่าแกเคยกินโบกค้างไม่รู้แกเคย
โอ้นั่นแหละก็ร้อยอะกลางนั่นปลาลูกหมาก็
มันความพูดเอา
กล้า
ขาดข้าวอะ ตาซาเตะละเอียดดีวะซะ
ก็ก่อนหู้เห
เดี๋ยวจะตัดยางจะเก็บยางกับไอ้น้อง เอาเมื่อสาหัวทิ้งเลย ตาล้างนวดตัวยังที่
ก็ขึ้นนั่น
ท่านสาคูว่าคนหนึ่ง ท่านสาคูว่าคนหนึ่งแล้วก็หาร่วงครับ
เดี๋ยวอาจารย์พาไปเช็ดน้ำร้อนพักนี้
น้องนี่เขารู้จักน้องนั้นใครวะ
ใช่ยัง
เขาบอกน้องตัวเอามา ให้นามาดโลกัน นามาดเว้น นี่ครับเป็นต้นสาคูครับแล้วก็ขุดร่วงครับร่วงใช่ครับลีน่าครับลีนี่เลยครับ ลีลีน่าเลยครับ ขั้วเครือ นาพันนาอ้อยอ๋อ
ใครเข้ามาคิดเพิ่มแล้วลุงโจ้เรามาอยู่ป่านี้นะลุง
นาพันนาอ้อยนะนี่ครับกำลังหาเลยกิโลกี่กิโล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 อะไรนะ
โชคเลย
โอ้ย
โลกิโลสองร้อยคนหนึ่ง
ทำนี้เป็น
กิโลสองร้อยก็ไม่มีจะขาย
ไม่มีใกล้
คนไอ้คนนี้ยังไม่ยก
อ๋อ เคเคเค
ได้ได้ครับลองสู้เราไปให้แกลูกนะ
ไม่รู้เว้ย
ไม่
ไม่รู้เราก็ไม่รู้ก็บอกแล้วนะ
ไม่ใจไม่ใจรับปะได้ที่
ซึ่งเป็นลายโลยักษ์อยู่ครับ เชื่อป่ะกิโลละสองร้อยคนหนึ่ง เรียกครั้งแรกเลยตามาเก็บเล่นกันไม่เคยทำ เพื่อนพามาหา เพื่อนพามาหา
เอ็ดมาลุงโจมาอยู่นี่ได้คนติดตามสองก็ลุยแล้วลุงโจเต้น
เพื่อนดี
คิดแล้วเอ็ดไม่ปากของผมรู้แต่ว่าเขาติดตาม TikTok เต้นกันเป็นแทบเลยทีนั้นเนี่ยเต้นก็ได้เลย หัวเท้าก็ลุกกันนานเพียง
ผมก็ไม่ได้เคยกินข้าวคนหนึ่งผมก็ไม่เคยกินครับ จริงๆ ไม่เคยกินแต่แต่จะลองกินเดี๋ยว เดี๋ยวลองกิน
กินแล้วจะติดใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไล่ปัดเวลาต้องกินนั้น ไล่เวลาพัดกันเลยต้องต้องไล่วิธีการทำให้เขาเลยในการเล่นตอนนี้
อ่า นี่จังเลยกินข้าวนี่
เราไล่ถึงนี้ ไม่แต่มันเราพูดเลยมันเราพูดเลยนะไว้ชาวบีโจ
ช่วง ไม่อยู่ใส่หรอก
เออมาอยู่ใจเยอะ
จ่ายละ ลาวลูกเจ้า
นี่พาไปแช่แช่น้ำร้อนเลยสักสามสี่วันเพื่อรู้ค่าเดือนดีขึ้นวันนี้
มีตัวเต้นมีตัวเต้นตำรวจ
เราอะ
มาเราไม่มันถึงว่าเธอที่ชวนพอชวนแม่เธอมาลองเล่ตา
อ่าอ่าอ่า
เขาบอกว่าเร็วเร็วเป็นนังคุยกับม้าใช่ไหมม้าว่าคนนั้นมาจากไหนไม่รู้เละมาก็ห้ามกันมา มาเชอยู่เป็นอาทิตย์แต่ว่านะซึ่งค่ะท่านมานั่งกดเก้นบอกลังจะห้ามเลยนะเพราะว่ามาเชน้ำได้สักพักเลยนั้นตัวนั่งกดเก้นซึ่งสุดท้ายเพื่อนจะว่าเพื่อนเกลียดแม่แกย้วน
อ่า เรื่องสาคูครับ เรื่อง
แต่ขี้นี่ต้องคุยขึ้นกลับ
เรื่องเรื่องสาคูครับ
มันมันนี่แค่ปุ๊บกองไว้กองไว้ไปเลย
อ่า ขี้มันต้องคุยขึ้นกลับ
มันอยากกินขี้ที่ก่อน
ฮะ
มัน
เรื่องเรื่องการรังเนาะ
อืมอืม
ตั้งตั้งมันดุกดิกดุกดิกอยู่เลยอ่ะ
อืม อืมตัวนี้เชี่ยงของ
กินมันโน่เออ
อ๋อจากกระตุก
ไม่ให้จากไอ้ทุกครั้ง เรื่อง
ถ้าเลยต้องล้ำมาเพื่อความมั่นใจว่าไม่ค่อยเคย
ไม่ไม่กระทุกใครเคย
เรื่องเรื่องเรื่อง
เออนั่นเลยต้องล้ำ
มึงเรื่องเรื่องตั้งลาพันแกกำลังเชี่ยงหน่อย อร่อยไม่ทำเลย
อ๋อไม่ใช่ว่าว่าต้อยเพื่อนจะว่าแต่ฟันเจ๊กับควัน
อะไรก็
ถึงรอปอ
อะไรด้วยคนนั้น
ปอจักไงปอจักตึงกะเสียข้าว ก่อนมันโอ้ย
ไล่ตัว ตรงลูกได้ได้นะวะ
เจ็บตัว
ได้ตรงลูกไม่คืน
แต่กว่าตรงนี้ถ้าจะเก็บตัวเราที่นี่เลยเลย
นั่น เนี่ยผู้ไหวกว่าตรงนี้เลยตัวปุ่มอบเลือดเรื่อยเลยเลย
ฉันเลย
เลือดเรื่อย ตัวเล็กนี่ไม่ออกนะ มาปุ๊บมาปุ๊บเจ๊กอีก
เรามันหวนวนอยู่แบบนี้
มาเดี๋ยว
นั่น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 ตัวอะไร ที่เนียนตัวเก๋เลยเลย กินด้วยนะลุงโจ้นะตอนนี้
อ่า หัวเลย
ฮะ
กินแล้วว่าเรา
แต่กินกินดิบๆมันไม่รู้ไม่รู้แต่ลูกแต่ลูกก็ใจเราที่ไม่ม้วนถึงเราไม่ได้ทำไรจิ้มเพอกินเพอใช้มัน
มัน กินกัน
ร้อย
ก็ต่ำนุ่มได้อะปะนี้
แล้วก็ทำแม่นะแม่แต่ก็ไปไปบด
มัน
มันกระกู
บดบด
ที่เขาทำท่าคู่ง่ายอ่ะ
มัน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 
เออนั่นนั่นนั่นแหละทำไมไม่ทักครัวอะไรนั่น
อ่าที่ภาษาลุงคนพิการก็ทำไว้ตะพันท่าคู่นี้แหละ
เออนั่นนั่นแหละ
ไอ้ท่าคู่ขวนนั้น
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
ตัวเด็ก
เหล็กเหนียวมันไหวผมเยอะหรอ
ตัวสั้นตัวสั้นเลย ถูกต้องเลยค่ะ บอกตัว นั่นตัวก็น่าจะตัวใหญ่ไหมนี่ตอนดวงกว่าดำเลย
คุยเลย
นั่นเหรอ
เราไม่ได้
นั่นน่ะยังจริงอ่ะ
นี่มันมันเบียดอยู่
เรียกเลยกุกกักกุกกักเลยเดี๋ยว
มัน
เอาได้ยินกันเนอะ
มาเลย
ไหวไหม
ดักดักเลยวะ
ฮะเราเพิ่งเชือกอะไรจากหูเลยตรงนั้นนะ
เลยเจ้าตัวเลยของก็ของก็มาทำไมเลย
กุกกักกุกกักอ่าอะไรนะ
เอาไปให้เตือน
กัก
กุกกักกุกกักออก
เออนั่นแหละแต่ลุง
ไม่ออกเลยว่าจากหูนะ
โอ้กูกัก
คือเราปล้ำมาตรงนี้พอเลยอ่ะ
นี่น่า